อ่ะ มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขแนวทางของผู้ใด
โอ้
ฮัลโหล
ครับ
เอ้าเมื่อกี้นี่ข่อยกับเจ้าได้ลงกันบ่เซียน
บัวบัวก็โทษไปเจ้าเจ้าวัดที่แบบแบบเมื่อวานนี่แหละ
เอ้าข่อยละมาหาคลิปเจ้าคือบ่เห็นสันดิ
บ่เห็นแล้ว ผมโทรไปแล้วเดี๋ยวสิโทรกลับเด้อเมื่อนยากกันอันสร้างสลายังก็สร้างสลาดิ
เออ
เออ เนาะคุณเขียวหลายกันโอ้คันที่คุณเขียวหลายกันจากในเนาะก่อนเถอะก็ที่เราตะเกียที่สูงมันเถอะวะ
อันบ่เด้ คันได้เว้าไปแล้วคันบ่โทรปั๊บแปบนี่บ่ได้ลืม
อืม เออ
บ่แม่นลืมบัดนี้อาจารย์นั่นก็โทรเข้าอาจารย์นี่ก็อยากลงจังสิแหม
เออ
เออบาดนี้มันก็เลยเป็นการ มื้อนึงก็สี่สามคลิปสี่คลิปมันก็เต็มบาดนี้แม่นบ่
ลืม เออแล้วก็ลืมซ้ำมันบ่
แม่นบาดนี้มื้อใหม่มาอีกก็เบิ่งอาจารย์ที่เพิ่นส่งตัวเลขอยู่ในคลิปเข้ามา
อืม
อ้าว ก็เลยเป็นการบ่คือพ้อซะเด้บาดนี้ต้อง
เออลืม เออว่าที่โทรกลับโอ้ยวันแต่ว่าบ่คุณเขียวหรอกว่าวันแล้วที่โทรมาดอกบ่โทรมาก็แล้วไปก็สิน่ะเนาะ
อัน
อืม
คิดว่าคัน คันแม่นคันแม่นว่าตั้งใจเอานี่ต้องเอาเดี๋ยวนี้ล่ะก็โทรเดี๋ยวนี้พร้อม
เออแม่นอยู่
<laughs> คันนั้นติดขัดอยู่หั่นโอ้ย แม่นบ่ได้เลยล่ะ
เออ ถึงว่าจับกุ้งก็บ่เข้าดอกมันมันเข้าแต่เลขเด่น มันดอก เออ
เซียนนาดูน สะพ่อข่อยไปหาคลิปเจ้าแหม
มันจับเอาทีหนึงกับ
เอ้า คลิปคือบ่เห็นซั่นเด้
เลขอะ ทีหนึ่งหกหนึ่งมันเคยออกสามหนึ่งซะเลขล่างก็เลย
เออผู้ใดก็จับซีหนึ่งเบิดนั่นล่ะเซียนเมื่อกี้นี่เพราะว่ามันเด่นซีหลายกออันผู้ใดก็เด่นตาซีเด่นตาซี
แม่น แม่น อืม อันนี้มันอันนี้มันมีหนึ่งกับสอง เลขพันนั่นกินน่ะ
เดี๋ยว เออ
เลขสูตรเขานั่นละ
เออเอารอบนี้มีเลขเด่นบนล่างบ่ฮื้อจังใด
เลขล่างเลขล่างน่ะอันน่ะล่างโดยเฉพาะน่ะเลขเลขสี่ตัวเด้อล่ะสุดอ่ะ
อ๋อ เด่นละเด่นล่างอย่างเดียวเนาะ
ครับล่างอย่างเดียวสี่ตัว บางทีก็มามาบางทีก็มาสองตัวบางทีก็มาตัวหนึ่ง
ล่างอย่างเดียว
อ่าล่างอย่างเดียว เป็นสูตรลำพัตตะนะ
บ่ได้ปักหลักเนาะ
บ่บ่
อ่า แต่ว่ามาให้เห็นแน่นอนคืออยู่ในนี้
เออ สูตรอมตะ
เออมีมีมีจับคู่ให้อยู่แม่นบ่
มีอยู่
เอออ่ะ
จักสิเขาจักสิเขาเขาบ่เขาแต่ละแต่มันแต่มันสี่ตัวตรงนี้มีเห็นละล่างอ่ะ หลายปีแล้วสี่ปีห้าปีแล้วจังว่าสามสี่ปียังไม่หลุดเลยเลขสี่ตัวนะ
อ๋อ แต่ว่าคันผู้ใดมีหลักสิบหลักหน่วยจับได้เนาะ
เออ
อ่ะเด่นมา
มีสาม
เด่น
เลข
สาม
เลขติดล่าง ห้า
ห้า
หก
หก
แปด
แปด
ตัดแปดทิมซ่านนะ แปดมันดับล่าง
แปดนี่ไม่น่าลงทุนล่าง
เออตัดแปดออก
อ่า เหลือสามห้าหก
เออนอนละ
สามห้าหก
อืม
สามห้าหกนี่คือตัวเด่น
ตัวเด่นนั่นนะ
แต่แต่สิอยู่ปักหลายหลักใดยังบ่รู้
บ่
อ่า บาทที่นี่ แม่ครัวคันให้แม่ครัวเด่นเนาะเซียนเนาะวิเคราะห์กันเนาะ
ครับ
แม่ครัวสิเด่นหาตัวเดียวอย่างนี้
คว้าดับอย่างไม่คว้าเนี่ย
อันของแม่ครัวนั้นหก
เอาของผมดับบนหก
อันเดียวกัน
อืมแต่ว่ามันเรียนจะมันเกิดล่างได้
อ่าอันของแม่ครัวว่า
ผมมันมันเพราะว่าถ้ามันบุรุษจะแค่เลขสี่ตัวนะ
คัน เออ
มันหลายปีแล้ว
แต่ว่า
สามปีสี่ปีแล้วนะ
เออแต่ว่าตัวสามกับหานี่คู่ขี้แต่ว่าให้เด่นที่สุดนี่สิสี่หานี่ล่ะ
เออแม่นอยู่ห้าขากับสามเนี่ยแต่ว่าหกมัน
อืม
มันมันมันเต็มสูตรมันมันหลุดจากแค่เลขสี่ตัวมันหลายปีแล้ว มันสูตรธรรมตะนะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะจับคู่กันมา
เอาห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกสอง
หกสอง
สามเก้า ตอนนี้ละ
แคนแคนโลดเนาะ
อืม
นาเล่นทุกโตอยู่ดิ
ครับ ครับครับ
อืม
ใจผมมักผมมักสามเก้ากับห้าศูนย์
เออนาเล่นทุกโตอยู่แต่ว่า
อืม
เออมีตัวเครื่องเครื่องนี่ล่ะเพราะว่าตัวเลขของแม่ครัวที่ไม่น่าลงทุนน่ะคือ ถ้าบ่เดินก็คือบ่เดิน
อืม
บ่เดินล่างบนเลยดินานๆที่จะเข้าหลักร้อยเที่ยหนึ่งซื้อสองเที่ยจังเสีย
อืม แม่นอยู่
เออ
แต่ว่าเลขกันดับดับแปดนั่นมันตั้งแต่เลขสูตรอันให้ผมบอกให้ให้นั่นละบอก
แต่ว่า
ซีนั่นละมันยังบ่ยังยังบ่เกิดจากแค่น่ะ
ข่อยบ่ทันได้เฮ็ดเบิ่งจักเที่ยดิเซียน
เออมันยังดับตลอดอยู่ยังยังยังอยู่อยู่เลยล่ะ
เออ
เข้าทุกมือนี่แหล้วยังอยู่
ค่ะสูตรดับที่เจ้าให้ข่อยมานั่นข่อยบ่ได้เฮ็ดเบิ่งจักเที่ย
อืม ครับครับยังอยู่เดี๋ยวนะ
ค่ะ แต่ว่าอันแต่ว่าสูตรที่อันแม่ครัวได้ลงมานั่นอันเนี้ยมันกลับมาอยู่นำแม่ครัวโดนแล้วเนาะ
ครับครับ
อ่าตัวเดียวมันกะคันเฮาไปจับมันก็ออกได้สิบตัวแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
อืมลดต้นทุนได้หลายอยู่
แต่มัน มันมันยังอยู่อยู่
แม่นแต่ว่าเลขดับบ่มีในกองสลากถูกต้อง
แม่น
แต่ว่าบางครั้งมันก็ลดต้นทุนของเฮาได้อยู่
เอาเอาประตูมันก็มันก็เป็นการลาเรียนอยู่มันก็หลายวันเนาะเอามันซื้อเหือเสียงนะไปมันมาจำเป็นบ่ล่ะ
เออ อัน
มันก็หลายวันแล้ว
หาลางเที่ยเขาเจ้าเล่นซี่หลายๆของแม่ครัวดับซี่นี่มวยบ่เบิ่งได้ดิแม่นสิเด่นมาปานใดก็บ่เบิ่งคือจังเอ่อรอบเมื่อกี้นี่ล่ะเก้าของแม่ครัวพันดับเก้าเนาะว่าหั่น
อืม ครับครับอืม
ป้าเขาเจ้ามากก็คือเว้าคักแท้พันว่าดิ
แม่นอยู่
คือของของสิบ่อยู่พันเอาว่าพันอยู่อยู่จังซี่นะเซียน
แม่นนะครับยังสุดแล้วเขามาเก่งผมก็บ่สนใจแล้วเอาเอาสูตรของนี่ก็ว่าดับก็คือดับไปเลยมา
เออ เออมันมากก็ถือว่ามันพลาดไปเนาะ
เรียนเลย แม่นแม่นมันก็ตัดออกไปหลาย
อ่ะ โอเคเนาะเซียนเนาะ
ครับทีนี้เลขเอาเลขบนเนาะ
ครับ อ่ามีบนอยู่แม่นบ่
ครับครับมาบนอยู่
บนจักโตคะ
เลขบนก็สี่ตัว
อ่ะจับคู่เลยบ่
ครับจับไปแล้วเลขสามตัวเด้อครัวจับสามตัวเลย
อ่าบนอ่ะ
เลขบนติดบน
เอาจับคู่เลยหรือเอาเลขติด
เอาเลขติดบนก่อนไหมเนาะ
อ่าติดบน
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
เลขติดบน
อ่าจับคู่
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
หกสามแปด
หกสามแปด
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
อืมเท่านี้แหละ
อ่ะมีจังชุดเงินเต็มกระเป๋าคักๆตัวนี้
อืม
ชุดสามตัวบน
เมื่อกี้เนี่ยมันหกห้าหกหกห้าศูนย์เมื่อกี้นะห้าหกศูนย์นั่นแหละเมื่อกี้นะมันเล่นนะ
อืม
มันพลาดเป้าไปซะ
ค่ะ
อืมมันแปดเข้ามาสับปั๊บเลยเมื่อกี้นะ
อ่าอืมอ่ะโอเค
ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาพี่น้องสำหรับเซียนนาดูนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเซียนนาดูนเด่นล่างอย่างเดียว เด่นสี่ตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นสี่ตัว สามห้าหกแปดเพิ่นตัดแปด เหลือสามตัว คือสามห้าหก เพิ่นมาจับคู่ให้มีห้าศูนย์หกสองสามเก้าเด่นห้าศูนย์กับสามเก้า สำหรับล่าง ส่วนติดบนบนติดติดบน สี่ห้าหกเจ็ด เลขติดบนนะพี่น้องเด้อ จับคู่มีแต่เลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหก หกสามแปด เจ็ดสี่เก้า เอาผู้ใดมัก สุดเลขสามตัวจัดไปพี่น้อง ผู้ใดมักตัวเลขที่เงินเต็มกระเป๋าเร็วๆจัดไป เนาะเอาขอบคุณขอบคุณเซียนนาดูนที่ส่งตัวเลขแนวทางเขาช่องแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามากระจัดบ่มากระทัดไปทุกอย่างเป็นแค่แนวทางไม่มีใครเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับสูตรคำนวณพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ